ครับสวัสดีทุกท่านครับผม
เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ไหนดี
ไม่ใช่ว่าให้คนส่วนน้อยมาปกครอง คนส่วนใหญ่ มันไม่เป็นธรรม เพราะชาวพุทธได้รับ ความกดขี่ข่มเหงเพราะว่าคนส่วนเพราะคนส่วนน้อยเพราะคนส่วนน้อยครับผม ทีนี้ว่าถ้าขาดศีลธรรม เหมือนกับหลวงพ่อท่านพุทธทาสพูดว่า ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศ
โอเค ตัวน้ำ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปพร้อมกันนะฮะแล้วเดี๋ยวปิดกล้อง
ไม่ใช่ว่า เราใช้ ชาวพุทธ มันเอื้อเป็นคนเอื้ออารีเหมือนกับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกับเลี้ยงงูเห่า
พี่มันเป็นร้านเกี่ยวอาหารเกี่ยวกับอะไรครับพี่
แต่ทีนี้ว่า
ทุกอย่างโอเคนะ
ถ้าเราไปเลี้ยงงูเห่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามูฟเลย ครับ
ที่หลัง
แล้วเดี๋ยวจบละ
มันก็มากลับกลับมาทำร้ายคนที่เขา
เดี๋ยวให้พี่คนนี้พูดเสร็จก่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยว
อ่าอ่ามาทำร้ายไอ้คนที่เอื้ออารีก็นี่ก็เปรียบเทียบกันเหมือนกันทีนี้ชาวพุทธโดนเอารัดเอาเปรียบจากบุคคลส่วน น้อยมาปกครองส่วนใหญ่เราอยากจะให้ คนส่วนใหญ่ที่ศาสนาพุทธนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมูฟนะฮะ เดี๋ยวจะไป
ศาสนาที่มีศีลมีธรรมเพราะชาวโลก เขารับรองมีแม้ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นเขาก็ ไม่ประเทศญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอธิษฐานจิตพร้อมกันทีเดียวฮะอธิษฐานจิตต่อหน้าพระแม่ธรณีครับ
ครับผม
เดี๋ยวรวมกันอธิษฐานจิตพร้อมกันทีเดียว
อ่า เขาก็ไม่ให้สัญชาติเพราะว่าเป็นศาสนาที่รุนแรงทำลายอ่าทำลายชาวจะอ่าทำลายบุคคลทั่วไปครับผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอธิษฐานจิตตรงนี้รวม
ขอผมขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม